สีแดงขอบคุณครับ น้องเข้าไปอ่านด้วยนะสั่งกล้วย
เลขมาแสน
โอนแล้ว
175
เอา10 ถุง แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนตอนนี้กำลัง ไล่ดู
เพื่อได้เงินแต่ละที
เป็นอันเท่าไรนะลูกเดี๋ยวแม่จะให้อันป้าแดงเอามานะ ของป้าแดงเป็นเท่าไรแล้ว ก็200 เนาะ
เดี๋ยว ทุกคนถ้า ทักหาในเฟซผมไม่ได้นะครับก็ทักเข้าไปในแชท TikTok ที่ผมไลฟ์อยู่อันนี้ได้เลยเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คให้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวไปรับเย็นนี้
เดี๋ยวแม่จะถ่ายด้วย
แม่เจี๊ยบกับแม่บุญช่วยคนละ10 ถุง ตอนนี้เหลืออยู่14 15 16 7 8 9 20 11ตอนนี้เหลืออีก8ออเดอร์ทุกคนเหลืออีก8ออเดอร์ตะกร้าหมดเลย ถุงเท่าไหร่ครับถุงละ10 บาทนะแม่ ถ้าล้มทับขนมหมูยอไม่ได้กินเลยนะแม่ไม่ได้กินเลยนะถ้าหมูยอล้มทับขนม มันแตก
หนูห้ามลงทับเลย
แม่หนูลืมไปตรงนั้นน่ะตรงเนี้ย
ปวดตัวอะ ใครตดหมูยอตดแน่เลย
ของหนูมันต้องหมิ่น
ของบอกหมูยออยู่ไม่ได้นะ
แม่ของหนูมันต้องเป็นไข่เน่า
ใครดมทีนี้ ใครดม
แม่กับพ่อ
แม่นั่นแหละไปละ
ถุงละ10 บาทถุงใหญ่มาก ใช่ครับก็จะประมาณนี้ ก็เป็นถุงตามร้านค้าทั่วไปเลยครับ ส่งละสารคามได้บ่ครับบ่ได้ครับ
เขาเจ้าบ่ได้ยินบ่
ปิดไม่อยู่
อ๋อ
นมเล็กก็ซอยใครนี่กินนะนี่
ทางซื้อมาแม่ได้บ่กินบ่ได้จักเที่ย ก็ซื้อมาก็บ่ได้กินได้
จริงๆเขาใส่กันถุงเล็กกว่านี้อีก กล้วยขายดีใช่ไหมครับกล้วยขายดีตอนนี้ ทุกคนไปเร็วมากผมเพิ่งไลฟ์ แค่50 นาทีตอนนี้ ออเดอร์อยู่ที่66ออเดอร์นะครับทุกคน ว้าว จ่ายตังค์ตอนเย็นนะครับนะครับกล้วยถุงกล้วย10 ถุง แม่สั่ง10 ถุงใช่ไหมครับแม่สุรัตน์แม่อย่าลืมส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรให้กับผมด้วยนะครับส่งมาในแชท TikTok ได้เลยเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านแต่ผมจะพิมพ์อันนี้ไว้ แม่สุรัตน์
Go we go.
แม่สุรัตน์10 ถุง ใช่ครับกลับมาบ้านเกิดครับ เดี๋ยวสั่งอีกครับกล้วย ของแม่ก็จ่ายตอนเย็นนะครับครับ ไปด้วยไหม
ไป
แต่ว่าแม่ไม่ได้ไปนะ เขียนแล้ว
บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังแม่ก็อยู่ หนูเป็นเพื่อน
มาแม่ขายของไงถ้าหมูยอ ไปแล้ว
บ่รู้เรื่อง
บอกยากยาก
บ่รู้เรื่อง
ต้องใส่ไม้แสอย่างเดียวกับไม้แขวนเสื้อ เป็นจับย่างนี่ลูกปั๊บเลย พี่มนต์10 ถุงส่งหลังห้าน แต่ว่าของผมจะส่งให้วันที่31นะครับ พรุ่งนี้ แม่สังเวียน
กินเท่าไหร่แล้วลูกอันห้าถุงนี่ ห้าถุงนี่อัน500ห้าถุง
แม่เอา 30ถุง
ห้าถุงมา
แม่พิกนิก เอา30พูดผิด
เป็นเท่าไหร่แล้วลูกเซ็กให้แม่ไหม รวมหมดเลยเป็นเท่าไหร่ แม่จะได้อัน
แบบ ยาสีฟันหมดพอดีเลย
รวมอีก
พี่ทักไปไหนบ้านฟ้าละครับสั่งไปค่ะก็เอา รถเอามาได้พอดียัดใส่เลยครับ
ไม่ได้ไปที่ไหนมา ที่ไปได้โดน
ไม่ทักเข้าไปในแชท TikTok นะครับได้ครับใครที่จะรับนะครับ อย่าลืมทักข้อความส่งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรมาให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปส่งให้พรุ่งนี้นะครับ มีปากกากับกระดาษป่ะแม่
ปากกาไม่ได้โซน้องแหละ เพราะว่าน้องว่าท่านได้ใส่ปากกาอยู่ หมูยอหาเอาอัน โซมาให้อ้ายนะลูก โซเขียนได้เยอะ
4 โมงสิกลับแล้วมันสิฮอดค่ำ ตอนนี้นะครับยาสีฟัน9 20 21เหลือ3ออเดอร์นะครับทุกคนตะกร้าผมจะหมดแล้ว ได้ขี่แค่3ออเดอร์เท่านั้นนะครับตะกร้ายาสีฟันหมดเลยทั้ง3ตะกร้า ฝากแม่เจี๊ยบเอาให้ 20ถุง
ซุ่มอัน แม่นั่นก็เจ้าเอาเป็นโลยบ่ลูก
ฝากแม่เจี๊ยบเอาให้ 20 ถุง
มีผู้เป็นโลยบ่ ติ
ก็500เด้
500ถุงน้อย
500เงิน
500ถุงน้อย
500เงินแหม
เออ500เป็นถุงน้อย บ่แม่อยากให้หนูจักว่าเพิ่นจะเอา
แม่ฝากแม่ฝากแม่ฝากให้ผมฝาก
500เงินถุงนี้นะ
ของแม่ให้อย่างนี้เหรอครับ กล้วยที่พี่สั่งเอาไปส่งไอเดอร์ให้แจกคนได้ครับพี่เฟิร์ส สั่งตอนไหนอ่ะ
รีบไปหาอัน หมูยอเอาอันไหมแม่ยอ สมมุติ
ไว้เกือบไม่ทันพี่ชายอยู่หมดพอดี แต่แค่3ออเดอร์นะครับจริงๆแม่จะโอนเงินสด บอสิเขียนเสื้อนที่เขาเจ้าจะมาเอามาแรง ยื้อ เขียนสั่งไป3รอบละ แม่จะโอนเงินสดให้ไหมจะฝากพี่เจ สวัสดีพี่ดิวครับ อย่างไรกับกัดเพิ่น
กัดเนี่ยนะ
กัดแล้วก็ไปตีมันบัดนี้
ไม่
ให้พี่เจม20ถุง โอเคครับ แสดงว่าของแม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อย่ามาใกล้แม่แม่สิเฮ็ดแม่
แม่เพิ่ง รอบแรกแม่สั่งเท่าไหร่นะครับ
นี่ผมได้ครับ ปลาเดียวเดียวจ้าเอา
สั่งไปแล้ว200 ขอบคุณครับเย่หมดแล้ว
มา เฮีย เอาไปไหม มากินข้าว
เออเอาไปคุณละย่า
8 9 20 21 22
เอาไป หนึ่งสองสามสี่
แม่สั่ง10 ถุงไปแล้วที่ชมแพ ได้ครับ
24 3
ครับแม่พี่เจม20ถุงเงินสดฝาก
22 23 24 25 26
แม่แพร
27 28 29 30 31
ชิมมึงละปากไป
32
20 ถุง
พ่อกินไหม
33 34 35 36
ให้พี่
หนึ่งสองสามสี่
เจม
37 38 39 40 41 42 43
เอาไปให้อ้าย30ถุงเดี๋ยวเอ้ยโอนให้ได้ครับเลย
44 45 46 47 48 49 50 91 92 93 94
นี่ลูกนี่อัน
95 96 97 98 99
พี่เฟิร์ส
500นี่ก็ต้องห้าถุง
100 95 96 97 98 99 100
หาถุงใหญ่นี่เห็นบ่ 500
แมนแมนหาถุงใหญ่สิ เออ
อันนี้คือ100
100แต่มี12ห่อน้อย
แล้วก็จะเป็นอีกหาถุงใหญ่500รถพอใส่ปะเนาะ จะไปเอาเสื้อผ้าไว้นี่บ่
ต้องได้เอารถคันขึ้นมาเลยแบบ
เย้ทุกคนตะกร้าหมดแล้วครับตะกร้าหมดแล้ว ตะกร้าหมดแล้ว แคปไปอ่านพอก่อน
หนึ่งสองสามสี่
เอาไปให้อ้ายเย็นนี้นะเต้าได้ครับ อีก22ออเดอร์ ทุกคน100ออเดอร์วันนี้ ว่าสีสั่ง